สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าวิโรจน์ตอบทำไมก้าวไกลมั่นใจขนาดนี้ รู้มากว่า 80 สวโหวตให้พิธา แย้มอาจจะพุ่งถึง100ทำไมก้าวไกลมั่นใจขนาดนี้ เมื่อ 8 กรกฎาคม นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการ มีเรื่องมาเคลียร์ บายศิโรจน์ทางมติชนทีวี ในตอนหนึ่ง นายศิโรจน์ คล้ามไพบูลย์ถามว่าทำไมก้าวไกลมั่นใจขนาดนี้ว่าจะได้เสียงโหวตนายกให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ นายวิโรจน์ตอบว่าคะแนน 376 ซึ่งมาจาก2ส่วนบวกกันก็คือเสียงจากสภาผู้แทนราษฎรและเสียงจากสวรวมกันแล้วต้องได้มากกว่า 376 เราเองก็อยากรู้ว่า เฉพาะเสียงของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะเป็นเท่าไหร่จะครบ 312 หรือไม่ ในวันโหวตประธานสภา ซึ่งถ้าไม่มีการเสนอชื่อแข่งในตำแหน่งรองประธานสภาเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าเสียงเราเป็นเท่าไหร่แต่ปรากฏว่า8พรรคร่วมเสนอนายปฏิพัฒน์สันติพาดาเป็นรองประธานสภาคนที่1อีกฝั่งหนึ่งเสนอนายวิทยาแก้วภราดัย เชื่อหรือไม่ หลายคนอาจจะรู้สึกอื้อหือ แต่ตนดีใจเพราะเป็นโอกาสเดียวที่ทำให้เรารู้ว่าเสียงสสที่เราได้เป็นเท่าไหร่นายวิโรจน์กล่าวว่าตนเชื่อว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีไม่ต่างไปจากนี้คิดว่าไม่เหลือบากกว่าแรงไม่ว่าจะเป็นสวที่ออกมาประกาศจุดยืนว่าจะเคารพฉันทานุมัติของประชาชนทั้งที่ประกาศผ่านสาธารณะและบอกเล่า 90 ผ่านสมาชิกรัฐสภา เราเชื่อว่ามีมากกว่า 80 คนอาจจะถึง 90 หรือ 100 คนก็ได้ตัวเลข2ส่วนรวมกันไม่ว่าอย่างไรก็เกิน 376 ดังนั้นไม่แปลกใจที่ก้าวไกลมั่นใจแต่ความมั่นใจนี้ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความประมาทเราไม่ได้มั่นใจว่าจะชนะแต่มั่นใจว่าหลักการของรัฐสภาจะได้รับการธำรงรักษาไว้ในคราวนี้เพราะสวหลายท่านชัดเจนแล้วว่า ไม่ได้ชื่นชมพรรคก้าวไกลแต่เลือกยกมือเพราะต้องการเคารพเสียงประชาชนและรักษาหลักการรัฐสภานายวิโรจน์กล่าวความคืบหน้าล่าสุดตรีชฎาชี้ประยุทธ์แจงต้นตอรัฐประหาร 57 หวังช่วยคนผิดหลุดคดีสลายการชุมนุม 53 หรือไม่ 9 กรกฎาคมนางสาวตรีชฎา ศรีธาดา รองโฆษกพรรคเพื่อไทยเปิดเผยถึงกรณีที่นายธาริต เพ็งดิษฐ์อดีตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI แถลงเรียกร้องให้รัฐบาลชุดใหม่ตั้งคณะกรรมการอิสระขึ้นมาเพื่อสอบสวนคืนความยุติธรรมให้กับประชาชนที่สูญเสียในเหตุการณ์สลายการชุมนุมปี 53 พร้อมเปิดเผยข้อมูลนายทหารใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับการรัฐประหารข่มขู่พวกอั๊วปฏิวัติแล้วหรือจะโดนย้ายคนแรกเพื่อให้ยุติ การดำเนินคดีสลายการชุมนุมว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหารปี 2557 และนายทหารที่เกี่ยวข้องกับการรัฐประหารทั้งหมดควรจะแสดงความกล้าหาญออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงกับสังคมว่าสิ่งที่นายธาริตเปิดเผยออกมานั้นเป็นส่วนหนึ่งของต้นตอการรัฐประหารปี 2557 จริงหรือไม่ เพราะการรัฐประหารที่ทำให้ประเทศเสียหายมหาศาลดังกล่าวนั้นแท้ที่จริงแล้วเป็นการพยายามช่วยเหลือให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการสั่งสลายการชุมนุมของประชาชนในปี 2553 ให้หลุดคดีหรือเป็นเพียงการทำเพื่อให้ตัวเองรอดพ้นความผิดหรือไม่เพราะข้อเท็จจริงที่สังคมกังขาคือหลังการรัฐประหารปี 2557 เป็นต้นมาคดีสลายการชุมนุมของประชาชนไม่มีความคืบหน้าใดๆเลยคดีสั่งสลายการชุมนุมของประชาชนปี 53 ที่ทำให้ประชาชนเสียชีวิตนับร้อยบาดเจ็บและสูญเสียอีกหลายพันคนนั้น หยุดนิ่งไม่มีความคืบหน้าใดๆมานับตั้งแต่รัฐประหารปี 57 และมีกระแสข่าวมาตลอดว่ามีความพยายามที่จะทำให้คนสั่งการคนกระทำผิดรอดพ้นจากความผิดหากย้อนไปก่อนหน้านี้ก็พบกับกระแสข่าวความพยายามกดดันอัยการจนสังคมกังขาหรือแม้แต่ปปช.ชุดหลังรัฐประหารก็ยกคำร้องแม้ญาติผู้เสียชีวิตจะออกมาเรียกร้องความยุติธรรมตลอดเวลาแต่10 กว่าปีที่ผ่านมาก็ยังไม่สามารถมีหน่วยงานหรือองค์กรในกระบวนการยุติธรรมใดๆให้ความเป็นธรรมกับพวกเขาได้นางสาวตรีชฎากล่าว ความคืบหน้าจตุพรแย้มตัวเลข 87 งูเห่าจับตาปฏิบัติการฉับพลันจากกลุ่มอำนาจเก่า เมื่อ 7 กรกฎาคมนายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อนตอนคิดดีๆนายจตุพรกล่าวว่าการเปลี่ยนตำแหน่งประธานสภาจากนายสุชาติมาเป็นนายวันมูฮัมหมัดนอมทาหัวหน้าพรรคประชาชาติอย่างฉับพลันในช่วง2 คืนสุดท้ายก่อนประชุมสภาโหวตนั้น ซึ่งคาดว่ามาจากข้อเสนอแลกเปลี่ยนตำแหน่งกันใหม่ จึงทำให้ราบรื่นง่ายดายไม่มีการต่อต้านจากนายสุชาติตันเจริญ สิ่งสำคัญได้เปิดเผยเชิงสมมุติถึงการเจรจาจัดวางตำแหน่งทางการเมืองว่า ถ้าต้องการแลกเปลี่ยนตำแหน่งกับบุคคลใด ต้องศึกษาความต้องการของคนนั้นๆด้วยเช่นสมมุติว่าคนเคยเป็นรองประธานสภามาก่อนก็เสนอตามความอยากให้เป็นประธานสภา และเมื่อผิดคำพูดแล้วจึงเจรจากันใหม่โดยพิจารณาว่าเขายังมีความอยากจะเป็นอะไรต่อ หากเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยก็เสนอให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยดังนั้น การเสนอแลกเปลี่ยนตามความอยากจะราบรื่นและทำให้ฝันหวานจึงไม่แตกต่างจากการหลอกต้มความอยากกันต่อไปอีกนายจตุพรกล่าวว่า ตามแผนเดิมในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีวันที่ 13 กรกฎาคมหากนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลไม่ผ่านเกณฑ์มติรัฐสภา 376 เสียงแล้วจะเปิดโอกาสให้ลงมติเลือกอีกครั้งเพื่อดันไปให้สุดทางดังนั้น เมื่อถึงปลายทางจุดสิ้นสงสัยแล้วมีข่าวลือตามมาถึงการอ้างให้โหวตเลือกแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทย โดยมีพรรคก้าวไกลยังอยู่ร่วมรัฐบาลได้ซึ่งเรื่องนี้ยังไม่มีการพิสูจน์ความเป็นจริงแต่อย่างใด การเลือกนายกในวันที่ 13 กรกฎาคมจึงน่ากลัว โดยแผนเดิมของบางฝ่ายที่ตกลงกันไว้ว่าจะให้พิธาโหวตถึง 3 ครั้งตามที่นายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาคนที่ 2 จากพรรคเพื่อไทยกล่าวอ้างไว้คือในวันที่ 13 และ 19 และ 20 กรกฎาคมเพื่อให้พิสูจน์เสียง 376 จนสิ้นสงสัยเมื่อไปไม่ได้ก็จะเลี้ยวแยกย้ายข้ามขั้วกันไปแต่การเมืองกลับถูกปั่นนายจตุพรกล่าว นายจตุพรกล่าวว่าในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้กลุ่มอำนาจเดิม จึงชั่งน้ำหนัก 50-50 กันอยู่ว่า ถ้าสามารถปฏิบัติการงูเห่าสวภาได้เรียบร้อยจะเล่นเกมฟัดกันในวันแรก ความคืบหน้าศิโรตม์ลั่นทหารปกครองใครจะอยากมามองพิธาทวีตถึง เทเลอร์สวิฟต์คือบุคลิกผู้นำหมุนทันโลก สืบเนื่องจากกรณี 6 กรกฎาคมที่ผ่านมานายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทวีตข้อความถึงศิลปินซูเปอร์สตาร์ระดับโลกอย่างเทเลอร์สวิฟต์หลังจากศิลปินสาวจะมีการจัดคอนเสิร์ตที่ประเทศสิงคโปร์ในปี 2024 ซึ่งเป็นจุดหมายเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยโพสต์ดังกล่าวนั้นมีใจความว่า เฮ้เทเลอร์ผมเป็น big fan ของคุณนะตอนนี้ประเทศไทยกำลังกลับเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยเต็มตัวหลังจากที่คุณต้องยกเลิกวงเล็บคอนเสิร์ตในประเทศไทยในปี 2557 เมื่อครั้งที่แล้วเนื่องจากการรัฐประหาร เสียงของคนไทยได้สะท้อนผ่านการเลือกตั้งที่ผ่านมาและเราทุกคนรอคอยที่จะต้อนรับคุณสู่ประเทศที่สวยงามของเรามาสิและผมจะร้องเพลง Lavender Haze กับคุณทิม เมื่อ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมา นายศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์พิธีกรและนักวิเคราะห์การเมือง ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการ The Politics ข่าวบ้านการเมืองทางมติชนทีวีถึงประเด็นดังกล่าวว่า พิธาไวต่อเรื่อง connect กับเรื่องต่างๆ จริงๆน่ะเรื่องของ Taylor Swift มาจัดคอนเสิร์ต World Tour แล้วไม่มีชื่อประเทศไทยสำหรับคนสายดนตรีก็พูดกันมาสัปดาห์หนึ่งแล้ว เอ๊ะทำไม Taylor Swift ไม่มาไทย แล้วมันก็เป็นเพราะว่ารอบที่แล้วไม่เป็นประชาธิปไตยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นน่ะ ผมว่ามันก็คือการเห็นประเด็นนี้ที่มันไหลอยู่ในสังคม การเกิดการตั้งคำถามว่าทำไมรอบนี้ก็ยังไม่มีชื่อของประเทศไทยต่อไป พิธาไม่ได้เป็นคนแรกในการพูดถึงเรื่องนี้อย่างแน่นอน เป็นเรื่องที่ซึ่งคนสายดนตรี คนจากสายคอนเสิร์ต คนที่ติดตามด้านของ Entertainment Industry พูดกันมาสักพักแล้ว เพียงแต่แคนดิเดตนายกพรรคอื่นนั้นไม่มีความรู้ในเรื่องนี้ ไม่มีความเข้าใจในเรื่องพวกนี้ ผมว่าสิ่งที่พิธาทำเนี่ย มันสะท้อนถึงความตกยุคของผู้นำพรรคอื่นมากกว่า นายศิโรตม์ชี้